วันนี้จะพูดโดยหัวข้อว่า วิเวก เป็นสิ่งที่ควรรู้จัก และควรมี คำว่าวิเวกวิเวกนี่ ดูจะเป็นที่รังเกียจของคนทั่วไป บางคนจะเห็นเป็นคำครึคระ สำหรับคนอยู่ป่าอยู่ ดงเป็นฤาษีชีไพรเรียกว่าวิเวก ถ้าเคยเข้าใจอย่างนั้นแล้วก็ มาศึกษากันเสียใหม่ จะมีประโยชน์มาก มัน มีความลับ ที่มันซ่อนอยู่ แล้วคนก็ไม่ค่อยรู้จัก คนก็ไม่ต้องการ ว่ากันโดยตัวหนังสือ ก่อน จะช่วยเข้าใจได้ง่าย ภาษาบาลีคำว่าวิเวกนี่ มันแปลว่าเดี่ยว ไม่มีอะไรรบกวน ถ้าภาษาไทยดูมันจะเปลี่ยนความหมาย วิเวกวังเวง มันไปเสียอย่างนั้นวิเวกวังเวงก็น่ารำคาญหรือว่า ไม่น่า พอใจ ไม่น่าจะพอใจ เมื่อคนธรรมดา ในความรู้สึกก็ไม่ค่อยชอบวิเวก เช่นเขาไม่อยากจะอยู่คนเดียว อย่างน้อยก็ให้มีเด็กๆ คน หลายคนเป็นเพื่อนอบอุ่นอะไรแบบนี้อย่างนี้ ไม่ชอบอยู่คนเดียว